เขารักกัน
อือ
พี่น้องกันนะลูก เอ่อในเมื่อเจ้าน่ะ มาถึงที่นี่แล้ว
พระเจ้าค่ะ
ก็ทำความรู้จักกับลูกสาวพ่อซะอีกคนหนึ่งนะ
ชื่ออะไรบ้างพ่อ
พระเจ้าค่ะ
นี่องค์บนเลย มีนามว่าองค์หญิงรัชนีลูก
รัชนี
ยินดีน้องหญิงที่รู้จัก
ผมฉันรัศมีถวายบังคมด้วยไหมคะ
เฮ้ย
พี่นางคะ
ก้มหน้าไว้มองมัน
นี่มึงเป็นระนาดเองเหรอ
พี่นาง พี่นาง
ฟังสิ ตะลึงจ้อง มอง หน้า มึงทำอะไรอ่ะ โอ้เป่าเค้ก ตะลึงจ้อง มองหน้า เมื่อสายตา มาต้อง ช่างสวย
เหม็นนะพ่อ
จริงๆนะน้อง
เหม็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ที่ขอ ยกย่อง เป็นหนึ่ง ถ้าหาก ชายใด มองจ้องเห็นแล้ว คงต้อง ตะลึง
อะไรของมึงวะ
ไม่เห็นจะหล่อเลยวะ
สวยเหลือเกิน
ถึงน้อยก็จอง ถึงนี้ ก็จอง
ราชนก พี่จะเตือนไว้เลยนะ
จ้า
เพื่อนพี่สองคนเนี่ยไว้ใจไม่ได้
จริงเหรอจ๊ะ
โดยเฉพาะไอ้ชุดฟ้าเนี่ยอย่าไปปล่อยใจเผลอใจให้มันนะ
ทำไมล่ะเบคะ
และจะรู้ว่านรกมีจริง
โอ้ ปากดีขึ้นด้วยไอ้ดื้อ
ตายแล้ว
มึงแก้ตัวให้กูหน่อย
เนี่ย ใช่ครับ
เขาไปแก้ตัวไอ้บ้า
แก้ไม่ขึ้นแล้ว
ช่วยดิ